ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้คนเมืองอินดี้นะครับ คนเมืองอินดี้ วันนี้จะมากิ๋นหนังควายจี่ครับ
ที่ไหน
คาราบาวลุยไฟครับ ร้านไหนครับพี่ พี่แนะนำได้เลย ร้านอยู่ตรงไหน
มีอยู่ที่ข้างๆ เทศบาลตำบลตลาดขวัญฮะ
อ๋อ บ่แปงมันก่อพี่ แต่รับรองอร่อยมันก่อพี่
20 บาท อร่อยครับ
โย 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 หมอสุนินบอกว่ากิ๋นเนี่ย หมอสุนิน เดี๋ยวผมจะโคเวอร์กับหมอสุนินเลยเนาะ หมอสุนินครับ หมอสุนิน
ลุงไซครับ เอาลุงไซบ่
เอาลุงชัย ลุงชัย ลุงชัยเคี้ยวบ่ได้ครับ ลุงชัยตึงเคี้ยวบ่ได้แน่นอน เขี้ยวลุงชัยบ่มี <laughs> เอาละ
ผม ของเฮาตี้ย่างมานี่มันจะต้อง เปิ้นฮ้องว่า มันจะต้องสุกทุกเส้นนะฮะ
สุกทุกเส้น
เราต้องปัดให้สะอาดนะฮะ
นี่ นี่ หันก่อครับ เนี่ย อ้ายเปิ้นปัดอย่างสะอาดเลยนะเนี่ยอ๋อ
ครับผม
ต๊ะ
เดี๋ยวยังบ่ได้จื้อร้านเตื้อนะครับ รอหามสักสิ้นปี๋แล้วผม ถ้ายังมีลูกค้าอยู่นะ
โอ้ คาราบาวจี่ครับ คาราบาวจี่ คาราบาวจี่ได้เลย
รับรองว่าอร่อยถึงใจนะครับ
น้ำจิ้มอร่อย หนังควายจี่นุ่มเหนียว จะไปรอหื้อเย็นนะครับ
แม่นครับ
ถ้าเย็นแล้วมันเป๋นไงครับพี่
ถ้าเย็นแล้วก็ 6 โมงแลงอะครับพี่น้องครับ
อ๋อ ถ้าเย็นแล้ว 6 โมงแลงเนาะ เออ ได้ดีเนาะครับ เอานะครับ ถ้าใครอยู่ในเขตเทศบาลตำบลสันปูเลยและเทศบาลตลาดขวัญ ในดอยสะเก็ด มาอุดหนุนกันได้นะครับ กับร้านหนังควายคาราบาวจี่นะครับ คาราบาวจี่ รับรองไว้เลย
นี่เจ๊งกันหมดแล้วฮะ
ครับ
ร้านผมฮะ
เนี่ย
แม่กวงมันก็เจ๊งกันไปแล้วนะฮะ
ครับ
พอดีน้ำจิ้มผมอร่อยครับ
น้ำจิ้มอร่อย
ไม่อยากคุยนะฮะ
บ่อยากจะคุยนะ เจ้าของร้านบ่ได้คุยนะ แต่ผมขอมากิ๋นบ่อย อร่อยมากๆ เลย
นั่นไง
บอกไว้เลยครับ คนเมืองอินดี้วันนี้ปามากิ๋นครับ ไอ้อย่างตี้แปลกๆ นะครับ ลาบลู่ซ่าครับ หนังควายจี่กิ๋นได้หมดนะครับ
มันมีลาบลู่เนอะ
ลาบลู่บ่มีนะครับ แต่เหล้ามีอยู่
อาจจะพัฒนาฮะ ผมคิดว่าผมจะเปิด ผมกลัวลาบเมืองป๊าวมันจะเจ๊งนะครับ
ว้า <laughs> โอเคครับ เนี่ยครับ เนี่ยเราจ้วยกั๋นอุดหนุนนะครับ คาราบาวจี่เป๋นของกิ๋นตี้มันบ่ใจ้หาง่ายๆ นะครับ หนังควายจี่หาง่ายครับ แต่คนตี้จะขาย <laughs> หายากครับ
ครับผม คนบางคนก็ชอบโตยมาหา แต่บางคนมันก็หนีหน้าไปเลยครับ
แหม หันก่อครับปี้น้องครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเฮาเจอกั๋นครับปี้น้องคลิปต่อไปนะครับ เฮาจะมีคาราบาวลุยไฟแบบไฟโยกๆ เลย
แม่นครับ อันนี้นี่ แต่อันนี้ก็ฮ้อนนะครับ โอ้ ผมเตรียมรอไว้แล้ว อันนี้รัดคิวครับ
โอ้ ผมบ่ได้มาเป๋นสิทธิพิเศษเนอะ
นครสวรรค์มากิ๋นหนังควายจี่
ดู ลุกนครสวรรค์มากิ๋นหนังควายจี่นะ
ตีตั๋วรถลงไปแล้วครับ
<laughs>
ไหนคนบ้านเดียวกันดีกว่า
เจ้าของร้านเปิ้นบอกว่าเวลาบุบหนังหื้อกึ๊ดเถิงหน้าเมียเก่าไว้ว่ะครับ
<laughs>
โอเคนะครับ วันนี้คนเมืองอินดี้เสนอหนังควายจี่ คาราบาวจี่นะครับ เขตติดต่อเทศบาลตำบลสันปูเลย แล้วก็เทศบาลตลาดขวัญนะครับ ครับ สวัสดีครับ น้ำจิ้มอร่อย โย่หน่อยพี่ โย่หน่อย โย่ โย่ แหม